วิธีต้มถั่วเขียวให้เปื่อยโดยไม่ต้องแช่น้ำทิ้งค้างคืนนะคะ มาดูวิธีการทำกันนะคะ เราจะเปิดน้ำนะคะ เราซื้อถั่วเขียวมาเนี่ย เราต้องมาทำความสะอาดก่อน เพราะว่าบางทีอาจจะมีขี้ฝุ่นติดมานะคะ เราก็ อย่างเงี้ยก็คือเศษทรายของเวลาเราซื้อมาแล้วมันสกปรกเรา ก็จะพอนี่ค่ะ เราจะเห็นเลยนะคะเนี่ยเศษทรายที่มันติดมากับเวลาเราซื้อมาแล้วอะเศษทรายมันจะออกแบบนี้เลยนะคะ ในการเทคนิคในการล้างนะคะ ก็ทิ้งไปเลยนะคะ อย่างนี้เราก็พักไว้นะคะ เดี๋ยวเราเตรียมไปต้มกันนะคะ เทคนิคในการต้มถั่วเขียวของเรานะคะ เราตั้งน้ำเดือดแล้วนะคะ เราเอาถั่วเขียวที่เราล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ เทลงไปเลยนะคะ เทลงไปต้มให้มันเดือดเลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องแช่ทิ้งค้างคืนด้วยนะคะ ถั่วเขียวของเราก็จะเปื่อยนิ่มเลยนะคะ ง่ายด้วยค่ะ พอเราต้มเขาน้ำเดือดอย่างนี้แล้วนะคะ สักครู่นะคะ เราปิดเลยนะคะ เราก็ทิ้งไว้เขานะคะ ทิ้งถั่วเขียวทิ้งไว้ให้น้ำเขาระอุแบบนี้นะคะ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
พอน้ำเขาเย็นนะคะ เราก็ต้มใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็จะได้ถั่วเขียวที่เปื่อยแล้วนะคะ